สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2565 วันนี้ลุงก็จะมานำเสนอวิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์เฉพาะจุดที่เห็นในภาพนี้คือระบบโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กเฉพาะจุดนะครับ ซึ่งตั้งไว้เพื่อจะส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับโดยมีแผงรับแสงอาทิตย์ขนาด 80 วัตต์หรือ 120 วัตต์อยู่ด้านบนสุดตามที่ท่านเห็นในวิดีโอคลิปนี้แล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าแบตเตอรี่ประเภทนี้ถูกตั้งไว้กลางแจ้งนะครับ นานๆเข้าไปก็เกิดสนิมที่ขั้วเห็นไหมครับ สนิมที่ขั้วลบแล้วก็ที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ความต่างศักย์ระหว่างขั้วบวกสีแดงกับขั้วลบสีดำนี้มันก็แค่ 12 โวลต์ฉะนั้นเมื่อเกิดสนิมเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นฉนวนไม่ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยชาร์จเข้าไปในหม้อแบตเตอรี่ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถจะจ่ายกระแสไฟฟ้าออกไปให้แก่หลอดไฟส่องสว่างในยามค่ำคืนได้นะครับทำให้แบตเตอรี่มีสมรรถนะตก และอาจจะอายุสั้นลงนะครับ เพราะว่าชาร์จไฟไม่เข้าทำนองนี้นะครับ ก็เลยได้ทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกมา แล้วก็ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ แต่ว่าที่ท่านเห็นเนี่ยมันสนิมมันเยอะมากอาการหนักนะครับอาการหนักครับด้วยกระดาษทรายเล็กๆสีน้ำตาลนะครับ กระดาษทรายหยาบ แต่ว่าขัดเฉพาะผิวด้านในที่มันเป็นหน้าสัมผัสกับสายไฟเส้นทองแดงเห็นไหมสายไฟทองแดงนะครับ เท่านั้นนะครับข้างนอกไม่ได้ขัดเพราะขัดแล้วก็จะเป็นสนิมอีกนะครับ อย่างนี้ทำทั้งสองขั้วเลยนะครับ ขัดทั้งที่สายไฟแล้วก็ที่ขั้วของแบตเตอรี่ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปตามเดิม แล้วก็ตรวจสอบว่าที่ charger controller ตรวจสอบว่ามันชาร์จไฟเข้าหรือไม่ จะเห็นว่ามีแสงกระพริบระหว่างตัวโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ แสดงว่าชาร์จไฟเข้านะครับโวลต์ที่ชาร์จไฟเข้า 13.2 โวลต์ แต่เมื่อกี้ลุงเรียกวัดความต่างศักย์ระหว่างขั้วบวกกับขั้วแบตเตอรี่ก่อนที่จะนำมาประกอบเนี่ยมันได้ 12.6 โวลต์ แสดงว่ามีความต่างกันอยู่ประมาณ 0.6 โวลต์นะครับ ก็แสดงว่าชาร์จไฟเข้า แบตเตอรี่นี้เมื่อชาร์จไฟเต็มที่แล้วอาจจะได้มากกว่า 12.7 ถึง 13 โวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในสภาวะปกติยังไม่เสียนะครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขนาดเล็กสำหรับส่องสว่างในยามค่ำคืน สวัสดีครับ